ขาบักใหญ่ครับ จุ่มเข้าไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม อยู่กับผมบ่าวแอด channel ครับ มื้อนี้บ่าวแอดสิพาพี่พาน้องมากินต้มซุปเปอร์ตีนไก่เปื่อยๆครับพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับผักกรอบครับ กินข้าวงายครับพี่น้อง ได้ข้าวเหนียวมากินครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งใกล้ทั้งไกลแหละครับผม ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ มาแซ่บๆกับบ่าวแอดครับผม มา โอ้ หลายพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ โอ้ย นี่ช้อนใหญ่พี่น้อง <laughs> ช้อนใหญ่มาซดน้ำ อืม น้ำ น้ำซุปก็แซ่บๆ อืม ครับ กินเป็นซีฟู้ดครับ อืม เปื่อยๆ อืม ครับ อืม อืม ผมใส่ใบมะขามอ่อน ครับ กินก็หนึ่งจิ้มซีฟู้ดครับ เปื่อยดีขนาดนี้น้อง ขาแบบง่ายครับ จุ่มเข้าไป อืม น้ำจิ้มแซ่บๆ อืม คักพี่น้องคัก อืม อืม ครับ เปื่อยดีขนาดพี่น้อง อืม อืม ครับ หายังไงครับ ครับ โอ้โหพี่น้อง เปื่อย ขาดเลย เขาอีกน้อยกันครับ อืม แซ่บคักอีหลีครับ อืม ครับ อืม อืม พักไปพี่น้อง แซ่บ จิ้มซีฟู้ดสุดยอดครับ บรรยากาศตรงไร่ตรงนาครับเสียงนกเสียงหยังฮ้อง เอาสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องสุขุทุกคนแหละครับผม ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวแอดจนจบคลิปก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ให้พี่ให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดสิ่งใดก็ให้ลุล่วงสำเร็จ ดังใจหมายนะครับเนาะ บ่าวแอดก็ฝากพี่ฝากน้องคือกัน เป็นกำลังใจให้บ่าวแอดด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวแอดที่คลิปต่อๆไปนะครับ มื้อนี้ ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแอดลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ